สวัสดีครับ วันนี้มาส่งของภูหินด่าง เจ้าหน้าที่เพื่อที่สร้างป้อมปราการ อยู่เทิง สร้างห้องน้ำให้นักท่องเที่ยว รถติดลมอีก เช้าเมื่อจะข่าวขึ้นมาเบิ่งวิว ทางขึ้นก็ง่ายง่าย ขี่รถไถหวดเลย ในการ คนเต็ม เช็คอินภูหินด่างครับ ไกลแค่ไหนเราก็ไปส่งเหมือนเดิมครับ สุดเขตประเทศเราก็ส่งนะครับผม มากับข้ามแก้วครับมือนี้ ไปได้แหละ เมื่อยบ่
ปัญญาสูง อย่าง